แกะของคุณแม่ทำไม แกะเครื่องสำอางคุณแม่ทำไม
จะ
มาเปิดแล้วเนี่ยห้อง
จะแต่ง
จะเอาเครื่องสำอางคุณแม่ไปไหน ทำอะไรคะ น้องฮานะทำอะไรคะ
กำลังสลายดูมันเปียกน้ำ
เอามาให้คุณแม่ อันนั้นเครื่องสำอางคุณแม่นะ
อะไรนั่งโต๊ะว่าขาปายถูด
น้องฮานะทำอะไรคะ
กำลังแต่งหน้าอยู่
แต่งไปไหนล่ะ
เอาไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหน
ทะเล
ต้องแต่งหน้าด้วยเหรอ
ทำตรงนี้ด้วย
นี่อะไรเนี่ย
ไม่แต่งไม่ได้เหรอคะ
ยังได้
ไม่ใช่ ไม่ต้องแต่งไม่ได้เหรอ
ยังได้
จะแต่งหน้าไปไหนล่ะ
อยู่ตรงเท ทางทะเล
ถ้าแต่งหน้าไปทะเลเหรอ
นั่งไปทะเลสาย
แล้วเขียนคิ้วทาปากเป็นเหรอ
เป็นนะ
ทำยังไงอะ ทาปากทำยังไงอะ ทาปากทำยังไงคะ ทำอย่างนี้เหรอ
เย้ ไปทะเลได้แล้วปี
สวยหรือยังคะ
น้ำฟ้าจมูกหรือหรือตา
ลืมทา
หรือ
ลืมทาจมูกเหรอ
ตาตาด้วย
ไปทะเลต้องสวยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อันนี้ก่อน
หาอะไรคะ
ทำนี้อยู่
ทำอะไรนะ น้องฮานะจะแต่งหน้าเหรอคะ นั่นมันแป้งคุณแม่นะ
ยังไม่ใช่แป้ง
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
แป้ง
แล้วเอาไว้ทำอะไร แป้งเอาไว้ทำอะไร
นี่คือบอก